ท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้กับผมเชอร์ TV กันนะครับวันนี้นะครับ เราจะมาทำการเปิดตัวทีมงาน หรือว่าคนที่เรามาเล่นด้วยนะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับนานๆนานๆที่จะมาทีนะฮะโอเคฮะขอเชิญเลยฮะคนนี้ฮะตาดา
แต่คือเป็น VIP นะคะ เพราะว่า ใช่
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
ผมชื่อภูครับ ชั้นประถมอยู่ปสามครับ อายุแปดขวบครับ
โรงเรียนอะไรคะ
อนุบาลปราจีนบุรีครับ
ซึ่งวันซึ่งน้องภูเนี่ยก็จะเป็นนานๆมาทีใช่ไหม
ใช่ครับ
ดีหมาน้อย นี่ฮะหมาตัวนู้นที่ผมเรียก โอเคฮะก็คืออ๋อวันนี้ไปแล้ว โอเคฮะก็คือ คลิปนี้นะก็อุ้ยคลิปนี้นะก็เป็นการเปิดตัวแบบว่าแบบแค่เปิดตัวทีมงานใหม่เนาะก็คือค่าคลิปนี้นะครับถึง
สิบไลค์
แปดไลค์พอแปดไลค์พอ
อ่ะ
ถ้าคลิปนี้ถึงแปดไลค์นะครับ
แปดไลค์ ถล่มไลค์แปดไลค์เลยครับ
ก็ แปดไลค์นะ เดี๋ยวผมจะช่วยหนึ่งไลค์ ถ้าคลิปนี้ถึงแปดไลค์นะครับ เราจะให้ดูหลังบ้านของพวกเราว่า ความกว้างความแบบเล่นสะดวกสบาย
และการที่เราไปเล่นกันเป็นยังไง
มันจะเป็นยังไงนะคะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกันหรือเปล่าเออชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ
ใช่ครับ
กดไลค์ให้ได้แปดไลค์นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะคลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ปึ้ง.